บางครั้งที่เรารู้สึกว่าเราไม่เก่งสักเรื่องชีวิตเลยไม่ประสบความสำเร็จ หลายครั้งค่ะที่หลายคนคิดแบบนี้ ทบทวนตัวเองแบบนี้บ่อยๆว่าเอ๊ะสรุปแล้วฉันไม่ใช่คนเก่งใช่ไหมฉันไม่ได้เป็นคนเก่งจริงๆใช่ไหมฉันถึงไม่ประสบความสำเร็จ และทุกครั้งที่คุณคิดแบบนี้ค่ะพี่เชื่อว่าเกือบจะ 100% นะคะเวลาคิดว่าตัวเองไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นความคิดเพราะคุณเปรียบเทียบกับคนอื่น เปรียบเทียบกับเพื่อนซึ่งจบมาพร้อมๆกันแล้วเขาไม่ได้เรียนเก่งกว่าแต่วันนี้เขาประสบความสำเร็จเปรียบเทียบกับใครหลายคนที่เวลาคุณทำธุรกิจเดียวกันแล้วเขาประสบความสำเร็จคุณไม่ประสบความสำเร็จ ในความเป็นจริงของชีวิตค่ะการที่จะคิดว่าคุณเก่งหรือไม่เก่งประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าแนวคิดแรกหรือ mindset แรกของคุณผิดคือคุณเปรียบเทียบกับคนอื่น คุณจะรู้สึกทันทีเพราะคุณจะไม่เปรียบเทียบกับคนที่ด้อยกว่าคุณจะไม่เปรียบเทียบกับเพื่อนที่จบพร้อมๆกันแล้ววันนี้เขาลำบากคุณจะไม่เปรียบเทียบกับคนที่ทำธุรกิจด้วยกันแล้วเขามีรายได้น้อยกว่าแต่คนส่วนใหญ่ชอบเปรียบเทียบกับคนที่เก่งกว่าสำเร็จมากกว่าคือการเปรียบเทียบกับคนอื่นนั่นเองค่ะถ้า mindset คุณผิดชีวิตคุณก็จะไม่มีความสุขตลอดไปวันนี้มาดูกันก่อนว่าถ้าคุณคิดว่าคุณไม่เก่งแล้วไม่ประสบความสำเร็จ ทำอย่างไรล่ะที่จะให้คุณเป็นคนเก่งได้และประสบความสำเร็จได้ เราทำความเข้าใจกันก่อนนะคะคุณแจ็คหม่าบอกว่าปริญญาไม่ใช่เรื่องสำคัญเพราะปริญญาหรือความเก่งในบทเรียนไม่ได้เป็นบทพิสูจน์ว่าคุณจะเป็นคนสำเร็จ เพราะฉะนั้นคุณไม่จำเป็นต้องเก่งตอนเรียนหรือเรียนเก่งมากๆแล้วถึงจะประสบความสำเร็จค่ะเพราะความสำเร็จเกิดจากการลงมือทำแล้วการลงมือทำที่สำเร็จนั้นคือการลงมือทำแบบคนที่เชี่ยวชาญมีทักษะในเรื่องนั้นๆทำต่างหาก ถ้าวันนี้คุณไม่เก่งคุณรู้สึกว่าฉันเหมือนกับทำได้ทุกอย่างเลยแต่ฉันไม่เก่งเรื่องอะไรสักเรื่องเดียวเลยค่ะฉันไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องอะไรเลยฉันเลยไม่มีความสามารถเฉพาะด้านฉันเลยไม่มีหน้ามีตาในหน่วยงานที่ฉันทำงานอยู่เพราะฉันไม่เก่งสักเรื่องหนึ่งคุณอาจจะมองไกลไปก็ได้นะคะว่าฉันไม่ได้เก่งคอมพิวเตอร์ฉันไม่ได้เก่งวิชาการมากฉันไม่ได้เก่งการเป็นวิทยากรฉันไม่ได้เก่งการนำเสนอและ success podcast เพราะพี่เชื่อว่าทุกคนสามารถสำเร็จได้ขอแลกเปลี่ยนมุมมองค่ะสำหรับใครที่รู้สึกว่าฉันไม่เก่งฉันทำได้หลากหลายเลยแต่ฉันคล้ายๆเป็ดคือทำได้ทุกอย่างแต่ไม่เก่งสักอย่างหนึ่งกลับมายืนที่ตัวคุณเองก่อนค่ะว่าเวลาคุณคิดจะเปรียบเทียบให้คุณเปรียบเทียบตัวเอง กับเมื่อวานค่ะ ตนเองวันนี้กับตัวเองเมื่อวานนี้ว่าคุณทำอะไรได้ดีขึ้นบ้างหรือเปล่าแล้วลองค้นหาตัวตนจริงๆของคุณค่ะ บางครั้งเวลาคุณคิดเปรียบเทียบเนี่ย คุณคิดถึงความเชี่ยวชาญชำนาญที่มันเป็นตัวหลักๆ หรือที่เป็นรูปธรรมมากเกินไป คุณก็เลยรู้สึกว่าฉันไม่เก่ง ฉันไม่เก่งคอมพิวเตอร์ ฉันไม่เก่ง Photoshop ฉันไม่เก่งการบรรยาย ฉันไม่เก่งการเป็นวิทยากร แต่ในความเป็นจริงค่ะ คุณอาจจะมีเรื่องราวที่ตัวคุณเองเชี่ยวชาญชำนาญหรือมีความสามารถพิเศษหลายๆด้านอยู่ในตัว แต่คุณมองข้ามไป เช่น คุณเป็นคนยิ้มเก่ง คุณเป็นคนเจรจาหวานล้อมเก่ง คุณเป็นคนให้กำลังใจคนอื่นเก่ง คุณมีส่วนร่วมกับทุกงาน และพยายามอย่างที่สุดที่จะเป็นหนึ่งในทุกกิจกรรมของหน่วยงาน ก็ถือว่าคุณเป็นคนที่มีความสามารถ คุณเป็นคนที่เป็นคนเก่ง คุณอาจจะเป็นคนที่จัดโต๊ะทำงานเรียบร้อยมาก แล้วเป็นคนที่ดูสถานที่ทำงานให้สะอาดเรียบร้อย โล่งตาสบายตาอยู่ทุกๆวันเลย เมื่อคุณเดินเข้ามาเนี่ย ใครเจอคุณก็จะได้รอยยิ้มที่พิมพ์ใจรอยยิ้มที่ประทับใจจากคุณเสมอ ได้คำทักทายที่แจ่มใสจากคุณเสมอ ถามว่าแบบนี้คุณเป็นคนเก่งไหมคะ คุณเป็นคนดีไหม คุณเป็นคนมีความสามารถไหม คุณมีอะไรเหนือคนอื่นไหม ต้องตอบว่ามีนะคะ มันอาจจะเป็น soft skill เล็กๆ แต่คุณมีแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนที่จะมองตัวเองเปรียบเทียบกับคนอื่น ให้ค้นหาความชำนาญ ความเก่ง ความสามารถพิเศษในของตนเองก่อน แล้วดึงความสามารถพิเศษนั้นออกมา ใช้ออกมาให้คนอื่นเห็น ออกมา present ตัวเอง ให้คนยอมรับคุณที่คุณมีความสามารถพิเศษนั้น แล้วหลังจากนั้นค่ะ เมื่อคุณรู้สึกตัวเองว่าฉันมีความสามารถ ฉันเก่ง ฉันมีทักษะด้านต่างๆเหล่านี้ที่กล่าวมานี่แหละ ดีกว่าคนอื่น ความมั่นใจคุณจะมาค่ะ นี่คือทักษะง่ายๆเลยนะคะ ที่บอกตัวเองอยู่ทุกวันว่าฉันไม่ใช่คนเก่ง ทำอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ เมื่อคุณใจมา เอาง่ายๆ พี่จะพูดคำง่ายๆนะคะ เมื่อคุณใจมา เมื่อคุณได้ใจตัวเอง เมื่อคุณมีความมั่นใจที่คุณสามารถค้นพบสิ่งที่คุณมีและคนอื่นไม่มี แล้วดึงออกมาใช้ได้ หลังจากนั้นคุณก็แค่เรียนรู้เพิ่มค่ะ เพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จไม่จำเป็นต้องอาศัยความเก่งอย่างเดียว เพราะงานที่คุณทำค่ะ เก่งแต่ไม่ลงมือทำ เก่งแต่ไม่ฝึกทักษะ เก่งแต่ไม่เรียนรู้ เก่งแต่ไม่อาศัยประสบการณ์เพิ่มทักษะให้ตัวเอง เก่งแต่ไม่อาศัยความล้มเหลวเป็นบทเรียน คุณก็เก่งเฉยๆค่ะ คือเก่งในห้องเรียน วันนี้ถ้าคุณสามารถเพิ่มความมั่นใจตัวเอง ว่าฉันมีทักษะที่ดี ฉันมีบางสิ่งบางอย่างที่ดีแล้ว ให้คุณถามตัวเองใหม่ค่ะว่า ในทักษะทั้งหมดที่คุณใช้ในงานประจำอยู่ตอนนี้ หรือทักษะที่คุณต้องใช้เพื่อความสำเร็จในหน้าที่ หรือในงานที่คุณต้องการไปให้สำเร็จ มันมีทักษะอะไรบ้าง แล้วหลังจากนั้นเขียนออกมาว่าเป็นทักษะไหนบ้างที่คุณต้องเก่งที่คุณต้องพัฒนาตัวเอง คุณก็แค่เริ่มต้นลงทุนกับตัวเองค่ะ ลงทุนที่จะเรียนรู้ เรียนรู้แล้ว ลองนำกลับมาใช้ กลับมาใช้เสร็จแล้วกลับมาใช้ตัวเอง คุณอาจจะยังเก่งไม่พอนะคะ มีหลายทฤษฎีที่บอกว่าคุณจะเก่งเพิ่มขึ้น ถ้าคุณนำมาใช้กับตัวเอง แล้วคุณแบ่งปันสอนคนอื่น คุณช่วยเหลือคนอื่น ให้เขาทำเป็นแบบคุณค่ะ หนึ่งคุณจะเก่งเพิ่มขึ้น คุณจะจดจำทุกอย่างได้มากขึ้น แล้วคุณจะเรียนรู้การพัฒนาทักษะของตัวเอง เพิ่มขึ้นในทุกๆด้านค่ะ แต่ถ้าคุณเรียนรู้อย่างเดียว แล้วคุณไม่ได้มาใช้ คุณไม่ได้เอามาแบ่งปัน คุณไม่ได้เอาออกมาสอนคนอื่น มันเป็นแค่ความรู้ค่ะ ลองคิดดูง่ายๆนะคะ ถ้าวันนี้คุณคิดว่าคุณยังทักษะเรื่องนี้ไม่มากพอ คุณไปเรียนรู้เพิ่ม หลังจากนั้นแล้วลองกลับมาใช้ ลองกลับมาใช้เสร็จแล้วลองแบ่งปันให้คนอื่น ลองเอามาสอนคนอื่น ถ้าคุณทำแบบนี้ได้ ความรู้จะไม่อยู่ที่ตัวคุณคนเดียวค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ ทักษะของคุณก็จะขยับระดับเพิ่มขึ้น ที่สำคัญกว่านั้นค่ะ คนอื่นก็จะเกิดการยอมรับคุณมากขึ้น เมื่อคุณไปเรียนมาแล้ว คุณทำด้วยตัวเองให้เกิดเป็นผลงานขึ้นแล้ว คุณยังแบ่งปันและสอนคนอื่นด้วย เขาจะยอมรับคุณเพิ่มขึ้นค่ะ ถ้าคุณทำซ้ำๆไปอีก เนื่องจากคุณเกิดความมั่นใจ ที่คุณสามารถทำครั้งแรกได้ คุณสามารถแบ่งปันด้วยการสอนคนอื่นได้ คุณสามารถที่จะชี้แนะชี้นำให้คนอื่นขยับเลเวลของตัวเองได้ด้วย คุณก็จะกลายเป็นคนเก่ง เมื่อเทียบกับตัวคุณเองเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว หรือเมื่อเดือนที่แล้วอย่างแน่นอนค่ะ และถ้าคุณเป็นแบบนี้ได้ในทุกๆทักษะที่คุณต้องการ คุณจะประสบความสำเร็จไม่ยากค่ะ ถ้าคุณทำแบบนี้ได้แบบจริงจังนะคะ รู้จักตัวเองให้มากพอ เติมความมั่นใจในทักษะที่ค้นหาว่าตนเองมีอะไรอยู่ แล้วเพิ่มทักษะที่จำเป็นสำหรับความสำเร็จสำหรับสิ่งที่ต้องการในหน้าที่ของคุณ แล้วเรียนรู้ค่ะ เรียนรู้แล้วมาฝึกใช้ สอนคนอื่น แบ่งปันให้คนอื่น คุณจะกลายเป็นคนเก่งในที่สุดค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการฝึกทักษะมันอาศัยการทำซ้ำ มันอาศัยประสบการณ์ และการเรียนรู้เพิ่มขึ้นในทุกๆวันค่ะ คุณก็จะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จได้แน่นอนค่ะ พี่หมูเชื่ออย่างนั้น ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการเขียนคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับการแชร์และการเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ